แอลมาแล้วค่ะ พักบรรยากาศสวนผักที่บ้าน มาเที่ยวงานบวชน้องชินกันก่อน หลังจากเมื่อวานที่ทำพิธีโกนผมเสร็จ เช้าวันนี้เราก็ต้องตื่นตีสามกัน น้องชินต้องตื่นมาอาบน้ำเงิน อาบน้ำทองที่แช่ไว้ เสร็จแล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่องเป็นส่างลอง มาที่วัดกันตั้งแต่เช้ามืดเพื่อทำพิธีบวชส่างลอง เด็กน้อยอะเนาะตื่นเช้ากันทำพิธีไปแต่ละคนก็หาวไป ง่วงนอนกันแหละส่างลองน้อยพ่อแม่ญาติพี่น้องก็มากันเต็มเลย เพื่อมาร่วมพิธีบวชส่างลองกันในเช้าวันนี้ พอทำพิธีเสร็จพ่อแม่ส่างลองก็ต้องป้อนข้าวส่างลองนะ มีกับข้าวทั้งหมด สามสิบสอง ชนิด ต้องกินให้ครบทุกชนิดเลยนะ หิวข้าวแหละส่างลองน้อยของแม่ พ่อกับแม่ก็ช่วยกันป้อนข้าว ตอนนี้ก็เป็นส่างลองแล้ว น้องชินจะเหยียบบนพื้นดินไม่ได้นะ น้องชินต้องมีพี่เลี้ยงคอยดูแล อยากไปไหนจะไปไหนก็ต้องขี่คอพี่เลี้ยงไป แล้วก็จะมีคนดูแลมีคนคอยกางร่มให้ตลอดเวลา วันนี้พี่เลี้ยงน้องชินก็มีทั้งหมดอยู่สิบกว่าคนนะ พอขี่คอคนนี้เมื่อยก็เปลี่ยนไปขี่คออีกคนนึง พอเสร็จจากพิธีบนวัดทุกคนก็รวมตัวกันกันอยู่ที่หน้าวัด เพื่อจะขึ้นไปที่ศาลเจ้าเมือง เดี๋ยวแอลจะให้ทุกคนชมภาพบรรยากาศและฟังเสียงไปพร้อมๆกันว่าสนุกกันแค่ไหน
ฝากฝากไว้ไว้
พิธีแห่ก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า ตีกลองตีฆ้อง ส่วนพี่เลี้ยงก็เต้นไปรำไป ส่างลองก็สนุกสนานกัน น้องชินก็ชอบมากๆ ถ้าพี่เลี้ยงคนไหนไม่เต้นนะ นายบอกต้องเต้นต้องเต้น ระหว่างที่รอส่างลองขึ้นศาลเจ้าเมือง กินข้าวเช้ากันหน่อย ข้าวซอยหนะก็เป็นอาหารของชาวไทยใหญ่ วันนี้ก็จะเป็นขบวนแห่แบบเล็กๆนะ ส่วนวันพรุ่งนี้จะแห่แบบยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้ แห่ตั้งแต่ท้ายหมู่บ้านมาถึงวัดกันเลยทีเดียวนะพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศมาฝาก พรุ่งนี้นะก็จะเป็นวันที่คนมาเยอะมากๆเลย เหล่าคนเฒ่าคนแก่เด็กๆหรือสาวๆ ก็จะเอาข้าวตอกรอโปรยขบวน ภาพบรรยากาศแบบนี้แอลก็สัมผัสแอลก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะทุกคน เพราะว่าแอลอะเป็นชาติพันธุ์ไทยใหญ่เกิดที่นี่โตที่นี่เลย งานบวชลูกแก้วนานๆทีก็จะมีครั้งนะ เมื่อไหร่ที่มีงานทุกคนก็จะตื่นเต้นเฝ้ารองานนี้กันมากๆ สนุกสนานกันแบบนี้เลย งานมีทั้งหมด สาม วัน แต่ว่าเตรียมงานรอเป็นเดือนกันเลยนะ วันนี้ก็จะมีรำนกรำโตด้วย แต่แอลไม่ได้ถ่ายใกล้ๆนะ เพราะว่าคนเยอะมากๆ จะบอกว่าน้องๆชุดนี้ตีกลองสนุกมากเก่งมากๆเลย นี่ไงการรำนกรำโตของเรา แต่ว่าถ่ายไกลแหละ เห็นแบบนี้คือชื่นใจตื้นตันใจมากๆ น้องชินก็สนุกมากๆเลยนะ นายบอกชอบมากๆเลยครับแม่ กลับจากศาลเจ้าเมืองก็มาวนมาแห่รอบวัดกันอีกทั้งหมดสามรอบ เสร็จแล้วก็จะเริ่มแห่ในหมู่บ้านขึ้นบ้านทุกบ้านในหมู่บ้านเลยนะ เพื่อเป็นสิริมงคลชาวบ้านก็จะเตรียมนมเตรียมขนมเตรียมน้ำแล้วก็เตรียมเงินใส่ซองไว้ให้ส่างลอง ส่างลองก็จะให้พรด้วยนะ กลับมาถึงบ้านเห็นป้ากำลังเตรียมทำข้าวต้มอยู่ พรุ่งนี้ก็จะทำพิธีเรียกขวัญส่างลอง ทุกคนก็กำลังเตรียมกับข้าวกับปลาทำกับข้าวกินกันพักครึ่งวันมาแปลงร่างกันจ้า พอตกบ่ายก็เปลี่ยนอีกชุดหนึ่ง พักกันอยู่ประมาณสองชั่วโมงเสร็จแล้วก็ออกไปแห่กันอีก ไปตามบ้านต่างๆกันอีก ทางบ้านแอลก็จะเอาส่างลองไว้ที่บ้าน แขกก็จะมาเที่ยวหาส่างลองที่บ้าน และนี่คือคณะแห่ส่างลองที่มาขึ้นตามบ้าน ค่ำแล้วค่ำแล้วญาติญาติและแขกก็พากันมาเที่ยวหา มาผูกข้อมือให้ส่างลอง และวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแห่ที่จัดเต็ม คนก็จะมาเยอะมากๆ ไว้แอลจะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูได้ชมนะคะ จบคลิปหนึ่งวันของแอล จบคลิปวันแรกของประเพณีปอยส่างลองของชาวไทยใหญ่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจ้า